กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ ยี่สิบห้า วันที่ สิบหก ตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชรัตน์ ชนกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะอย่างหมดสิ้นเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆมิกราบ บทบูชา พระรัตนตรัย บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิระปรินิพพุตโต มุเนหิทรมโนธานิปารามีหิจาทิ สติ ยาวะ อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนะนังธัมมังสรามิโสทินา สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตถกฉันตุเทวตารัตธัมมังมุนิสสะสันตุสังฆังสังฆ สังลักเคกาเมจปุเปเขจัตถุมาเนทีเปรัสสะเมอรุราสเนหารนะเขเตกุมภายายันตุเทวาจาระพุทธเมยังฆะกันวนาลาติกาสันติเกยังพุนิวัฒนัง สาธโวเมสุทันตุธัมมัสสวนกโลจัมมวันตาสัมมะกโลจัมมวันตาสัมมัสสวนกโลจัมมวันตา สี่บทสวด อุปหานะอ่านนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมน์ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดจยคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมตนังวรังเอเตนะสเจนะโหติเมสุตถานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมตนังวรังเอเตนะสเจนะโหติเมสุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมตนังวรังเอเตนะสเจนะโหติเมสุสัพพทา เจ็ดบทสวดติระนปนคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตะสาลีละติตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังรัตนภูตะสีละทิติ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหังสัมมาสัมโมทริตะ วัตตตุ วิเศษ ภูตังอัญโยยายะยุตตะคุณโยคะวะสัมปะวตัง อัสสุมิตายปิปิเต ตะเทวยาถา ติทันเต อะกังวินา ทิตะเลสมะสัมภเวนะ โลเกกถาจิจะจิเร นะจะปาตุภูตัง กัมภีรญาณวิสยังอติ ทุทธะทัสสัจทัง วิญญูหิปนทิตะ ชะเนหิวิชัยยะรูปัง โลกัมหิเกหิจิกะกันจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิสุทะตุวิหิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะ ชะตะชนะตายะสุวิสุตัมปิ จมุปัสสตังปนะสิสุทธะปัสสาททานัง ปุญญยตทิกานะมะสมุตตมะปุญญนะ ภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสรนังคตานัง ปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยัง นิพพานะ สัจจะ ชิกิริยา ยุปนิสยังทังสัมมากิลสามะละโสธนะสิทธิยาจะถาทุหิ อัตถะกุสเลหุปะเสวานิยังปเนหิจปิสารนังทมนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตะนังสารนังคะตัมหะ รัตนตินาทิวังคณะเนสุ นามัง สมานาภูเชมะจาปิสสตัง สุปสันนจิตตา ตันถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวันทิโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปนาปมานะภูโตโลกุตตลาภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสสโสปนิสายะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุเตเยปุริปริจิโต สุปัสสาทกาโล แปดนมะคารสิทธาโยจักขุมาโมหามลาปะกโจสามังวพุทโธสโกวิมุตโตมาลัสสะภาษาวิโมจยันโตปปะเสเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโกกัสสะนายัญจะวินายกจะตันเตชะสาเตชยาสิทธิโหตุสัพพตะละยาจะวินาสเมนตุธัมโมทโยโยวิยะตสุตทันตุทัสเสสิโลกสุตะ วิสุทธิมขังวิยานิโกธรรมทารตาลีสาวะ สาตาวโหสันติกะโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปะถังอุปาสันทหังเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมพันตารยาจะวินาสเมนตุธัมมสะวเสนาสุขนุโยโคโสกสะภุปาปุกะติสะเสตตาสันโตสยังสันตินิโยยโก สวาคาธรรมวิทยโรติสังฆังวรนังศิลาสานามามิพุทธาพุทธุนังธรรมาติราสิทธิเตเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพัตตยาจะวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนะโมการทนะคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมัสสะสาวะเสเสนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิเศสิทิทะทิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตยสะสาธุกังนะโมโอมาริสัสสะวันตุสัสสาปินะโมกาลัปปะภาเวนะวิคันชันตุ โออุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลันจะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา